ในคลิปนี้เนี่ยผมโดน หนึ่งหมื่นเก้าพัน คิวไล่นะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงมาไล่ผมนะ แต่ว่า เอฟ ซี ผมเนี่ยเข้ามาช่วยพอดีนะ กลายเป็นว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คิวเนี่ยเลยโดนกระทืบแทน
โอ้โห ซื้อ gamepass เองราคาโคตรแพง
โอ้โห ไอ้น้องเอ็งพลาดแล้ว นี่ร้านเพนโจรับกด gamepass rate หกจุดห้า นะ ถูกกว่าซื้อแบบตรงๆเนี่ยเกือบสามเท่าเลยนะน้อง แถมเป็น Robux แท้ด้วยนะน้อง แล้วก็เขาก็มีเติม Robux แบบกลุ่มด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็กดลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับทุกคน เอ้ยนี่คาร์ดเราอะ
เย้ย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 
อุ้ยเปิดตีด้วยดีกว่าไอ้เหี้ย อ่า <laughs> ใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็น
เย้ย
โดนกู
โอ้โห
โอ้ยโดนกระทืบโดนกระทืบ
ร้อย
ยับเอ้ยยับยับ
ไส้ไส้ไหลอะ
ร้อยร้อยยับเลยยับยับ
ไส้ไหล
ยับเลย
ดูดูดูไอ้นี่ที่มันพิมพ์เลย
เฮ้ยหลังหลังเอ้ยเกือบแล้วนี่จะรอบสังหารกู
คุณเอ
โอ้ยโอ้ย mahito มาช่วยแล้วน้อง
โอ้
งงงง เรียบร้อยโดนกู
กันไกลเอง
เอาตัวขัด สวยจะตายจะตาย ยังไงยังไง
พี่โอเคยเห็นหมัดเครื่องควายป่ะพี่หมัดเครื่องควาย
นี่ไงเอ้ยยนเจอกันยน
หมัดเครื่องควายอ้าวไม่โดนเลย
โดนหลอก นี่ไงโดนโอ้ยเน็ตกาขนาดนี้มึง
มันจะเอาแต่ผมอะมันจะเอาแต่ผมอะ
ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายเก็บเป็นหลักฐาน
แขนจัดแขนจัด แขนจัด
เอ้ยมันจะเอาแต่ผมจริงเนี่ยแค้นจัดเลยอะโคตรแค้นเลย
<laughs> มันแขนอะไรไอ้
เออยังไม่
นี่
โอ้โอ้เน็ตเน็ตเน็ต
ทำอะไรมึงเลยอะยังไม่ได้ตีมึงสักรอบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันว้าไปตรงนู้นวะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเน็ตมันโหดจังเลยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยราชาราชา
ราชาราชานมดิบเว้ยเออเอาอยู่นู่น
อะไรวะ
มันหนีไปแล้ว
มันซื้อมันซื้อน้ำมันซื้อน้ำ
จะซื้อของเยอะ
สี่สามสี่สามยิงขัดมันได้เออมันมันเจาะมันเจาะจะลงโลกเออเจาะจะลงโลก
มันจะทำ
ได้
ถ่ายเก็บไว้แม่งเลย
<laughs> เดินอัพเข้าหลังอะเดินปั๊มอัพเข้าหลัง
โดนรอบสังหารเนี่ยเอ้ยมันมาหาผมเว้ยช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันแค้นอะไรผมวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ก็
ไม่ไม่มันแค้นอะไรกูเนี่ยยังไม่ทำอะไรมันเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยยังไม่ได้ฆ่ามันสักรอบเลยพี่ฆ่าอยู่คนเดียว
ไอ้เนี่ย ลืมจ่ายนี่ฮะสงสัยลืมจ่ายนี่
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยไม่ไล่ไม่หยุดเลยไล่ไม่หยุด
จ่ายภาษีเลย จ่ายภาษีเลยเอ้ยแม่งไล่เพนกวินจักรพรรดิเนี่ยไล่หัวหน้าไล่
ส้มส้มบูด
เออ
หัวหน้า
ส้มบูด
เนี่ยต้องการส้มส้มสาย
เอ้ยแม่งไล่เด็ก
จะจะซื้อแล้วเจอส้มบูดเนี่ย
ส้มสายส้มสายพันธุ์ดี
แต่ส้มใส่ชูอะไล่ตำส้มใส่ชูอะ
เออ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  อืม โดนโดนกูเออโดนกู
เออมันกดหลบได้รัวเลยตัวเนี้ย
โอ้โหมันเลือดเต็มเลือดเต็มแล้ว
โอ้ยอ้อมันมันเลือดเต็มได้ไงวะ
เลือดเต็มแล้วมันเลือดเต็ม อะไรอะไรจะมากูก็โดน
มันมันกดอันติทันป่ะพี่ถ้าโดเมนอะไอตัวหุ่นยนต์อะ
กดติดทันทัน
กดทันป่ะ ได้ได้ผมรอผมรอ
โอ้โห
อย่าขัดนะถ้ามันกดอย่าขัดนะ
ปั่นน้ำส้มเนี่ยน้ำส้มคั้น
เอ้ย เอ้ย
โอ้แล้วไงร่างปั๊มกูมันเอาไปหมดเลย นี่เนี่ยโดนโอ้โหเลือด
ได้โดน
อ๋อแล้วมันระเบิดจากอะไรวะ
เลือดเฉย ไอ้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 เนี่ยทำไม่ได้เลือดนะถ้าแบบเอาหนอนกัดอ่ะมันจะไม่ได้เลือด
ใช่ เอาดิเอาดิกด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 ดิ
โดนก็ อ้าว
กดตีดิกด
ตั้งปอบไม่ออก
พี่ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง
มาโดนกู โอ้โหได้เลือดอีกแล้ว
เฮ้ยหนีแล้วเฮ้ย
อือหือ
ขัดขัดขัด
ไอ้เนี่ยอันเนี้ยหนอนมันไม่ได้เลือด
เออว่ะไม่ได้เลือดจริงด้วย
อึ้งโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เรียบร้อยโดนกู เรียบร้อยเอ้ยฟักไปเหรอโปโป
แม่งขโมยขโมยคอมโบอะขโมยคอมโบ
เฮ้ยอืมเอาหลัง อะไรเนี่ยมั่วจัดเลยตรงนี้
เอ้ย เอฟ ซี มาอีกแล้ว เอฟ ซี แม่งมาอีกแล้ว
อะไรนะโอ้แล้วเพิ่มเลือดให้แต่
โอ้ยอะไรเอ้ยมั่วจัดเอ้ยเอ้ยมั่วมีสีฟ้ากูโจเลย
เออเชีย
เออถ้ามันจะกดอันติมันคงไม่หนีหรอก
โอ้ยจะหนี
เดี๋ยวมันหนีลงลงลงโลกลงโลกอ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยโดนกูยิงตก เอฟ ซี เอฟซีเหรอ
เอ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่หัวมันอยู่หัวมันใกล้ตายมันใกล้ตาย มันโดนมันโดนหยุดตบเอ้ยซื้อน้ำซื้อน้ำ ขโมยน้ำแดกเลย
จะไปไหน วิญวิญญาณอาฆาต
มันหนีมันหนีมันหนี
โอ้ย มึงก็ตกไปเดมึงก็ตกไปเด
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อคุณล่วง
อ่าล่วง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 เอ้ยอะไรของมันทำอะไรวะเอ้ย ปัง <laughs> ล่วงล่วง
ค่อยตก สอยสอย
อย่าเล่นมีคุกจัด
เฮ้ยเฮ้ยเล่นมีคุกเล่นมีคุก
ไม่ไหวอะไม่ไหวอะไม่ไหวอะสู้ไม่ไหวอะ
เอ้ย ไม่ไหวก็เออหมื่นเก้าไม่ไหวได้ไงวะไม่ไหวก็ห้าพันอ่ะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจบแล้ว
หนีอะ
เฮ้ยกระโดดกระโดด
ไม่ไหวอะ
เฮ้ยต่อยโดนได้ไงฮิตบอกเอเบ อะไรอะไร
อือ
ยิงยิงยิงไส้แตก
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวโดนจนกูระเบิด
อะไรอะ
<laughs> ตาย เออสิกวันเนี่ยเฮ้ยไม่ตายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอดมนุษย์ยอดมนุษย์
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวสกินผมไม่มีท่าจะไว้อะ
วันนี้
เอามึงก็ลงไปดิไอ้สัส
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย อู้จะตายมันจะตายแล้ว ตายสวยสวยเฮ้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 ย
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดน เฮ้ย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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อือหือดำดำอุ้ยเกือบเกือบ
สวยสวย
อี อาร์ เอ็ม เรียบร้อย
เอิ่มเอิ่มเลยแม่งเอิ่มอุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลย
เนี่ยสู้ห้าพันไม่ไหวหมื่นเก้า
เออสู้เขาพันไม่ไหวไก่เอ้ยผมไม่ดักกันดักกัน
จบแล้ว โดนแล้วโดนแล้วตาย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 แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
สู้ห้าพันไม่ไหวหมื่นเก้า
เออมันออกมาแล้วพี่จบแล้วอะ
เดี๋ยวดูกูสไนกลับโอ้ออกแล้วหมื่นเก้าจบเลย
เออ
ต้องปีนขึ้นที่สูงเลยอ่าอ่าตกตกยังไงตก ตก โอ้โหเจ็บจัดเจ็บจัด
เนี่ยพี่ชายพี่ชายเป็นเนี่ยอะไรนะโกเกต้ายิงพลังได้อะ
ตาย กระทืบ เอฟ ซี
อยู่ไหนกันเอ้ยแม่งหายไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้คนเยอะจัด คนเยอะจัดตรงนี้ อืมตายหนึ่ง โอ้คนอย่างเยอะ เดี๋ยวหมด พวกหมด
โอ้ย
หล่นหล่น
จะใช้สูตรใช้สูตรใช้สูตรขอใช้สูตรก่อนขอใช้สูตรก่อน
โอ้ยลืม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 
ขอใช้สูตรขอใช้สูตร เอา
กระเด็นเนี่ย
ลูกอ่าตกเลยอะ
กระเด็น ตกแบบด้วย อ้าวตกแบบตามเนี่ย
ดูดู เออโดนนิโก้ออร่าติดลบเลย